คุณผู้ชมจำได้ปะครับว่าคดีนาฬิกาป้อมเนี่ยนะครับหลังจากปปชยกคำร้องไม่ส่งฟ้องคดีไปอ่ะมีสำนักข่าวใช้พรบข้อมูลข่าวสารขอข้อมูลจากปปชครับไม่ว่าจะเป็นสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริงและการรวบรวมพยานหลักฐานที่มีการเสนอต่อปปชรวมถึงคำชี้แจงของพลเอกประวิตรในคดีทั้งสี่ครั้งด้วยนะครับแต่ก็ไม่เคยได้ครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับได้มาเป็นกระดาษเปล่าด้วยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะคุณผู้ชม ฟ้องกันไปถึงศาลปกครอง แล้วก็มีคำพิพากษาให้ปปชเปิดเผยรายงานการสอบสวน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ แต่พอถึงวันนี้ครับปปชก็ยังไม่เปิดเผยข้อมูลอยู่ดีนะครับ คุณผู้ชมครับ เรามีคำพิพากษาบางช่วงบางตอนมาอ่านให้ฟังนะครับ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าฮึกเหิม อ่านแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ประเทศเรามันช่างเป็นประเทศที่มีกฎหมายจริงๆ และคนไทยทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ ศาลว่าไว้แบบนี้ครับ ข้อมูลที่ผู้ร้องขอขอให้เปิดเผยไม่ได้มีลักษณะจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ หรืออาจทำให้การบังคับใช้กฎหมายของผู้ถูกฟ้องคดีเสื่อมประสิทธิภาพ หรือเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของปปช อีกทั้งข้อมูลดังกล่าวได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว จึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของปปช รวมถึงข้อกล่าวอ้างอื่นๆที่ปปชยกอ้างขึ้นอุทธรณ์ก็ฟังไม่ขึ้นเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลประกอบเพิ่มเติมอีกด้วยว่าการเปิดเผยข้อมูลจะแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสของปปช อันเป็นการคำนึงถึงหลักประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้องครับ
อ้าวแล้วสรุปเห็นหรือยังอ่ะไอเอกสารที่ว่า
ยังครับ
เอาอย่างนี้ได้เหรอวะก็ศาลสั่งแล้วนี่
ก็นี่ไงคือล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็มีความคืบหน้าแล้วคุณวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยก็คือคนที่ไปฟ้องศาลปกครองก็ออกมาบอกนะครับว่าศาลสั่งว่าที่ผ่านมาผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองไม่ได้ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองให้ถูกต้องครบถ้วนและล่าช้าเกินสมควรโดยไม่มีเหตุอันควรครับ
และในที่สุดครับศาลปกครองกลางมีคำสั่งให้ปรับผู้ถูกฟ้องแล้วนะครับปรับเป็นเงินขั้นต่ำสุดนะครับ ห้าพัน บาทครับ และให้ผู้ถูกฟ้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดภายใน สิบห้า วันนะครับซึ่งคนโดนฟ้องเนี่ยมีสองคนนะครับก็คือสำนักงานปปชภาคหนึ่งและคณะกรรมการปปชภาคสองครับดังนั้นครับปปชเสียตังค์ไปจุกๆ หนึ่งหมื่น บา ท
นี่คุณผู้ชมฮะลงโทษหนักหน่วงสุดๆไปเลยจะหนักกว่านี้นะครับถ้าเกิดศาลสั่งว่าเฮ้ยผิดมากวิ่งไปดีดมะกอกมันดีกว่าอันนี้จะหนักมากเลยนะครับผมแต่เพื่อนสรุปแล้วศาลสั่งปรับแบบนี้แล้วอ่ะเอกสารเราต้องได้ดูแล้วป่ะ
อืมก็ก็ยังอยู่ดีว่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ว่าก็ศาลสั่งแล้วไงต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาภายในสิบห้าวันคำสั่งศาลออกมาเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันแน่เนอะ
แต่เดี๋ยวกันนะเอาเอาอันนี้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคือ กูขออนุญาตช็อกกับมูลค่าค่าปรับแป๊บหนึ่งได้ไหม คือมูลค่าความโปร่งใสในประเทศนี้เนี่ยมันมีค่าแค่ ห้าพัน เองเหรอวะ
คุณวีระเนี่ยก็บอกว่าจะไปดำเนินคดีอาญาต่อนะครับโดยจะฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับโดยบอกว่าเพราะคำสั่งศาลปกครองกลางในวันนี้เนี่ยนะครับคือหลักฐานที่ยืนยันว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองได้กระทำความผิดจริงครับผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยมีเจตนาท้าทายอำนาจศาลปกครองไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดทั้งๆที่คดีถึงที่สุดแล้วไม่ยอมให้เอกสารที่เกี่ยวกับการตรวจสอบกรณีนาฬิกา ยี่สิบสอง เรือนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
นี่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่าหมื่นหนึ่งที่เป็นค่าปรับเนี่ยตกลงแล้วปปช.จะควักเงินเดือนจ่ายเองหรือเปล่าหรือสุดท้ายก็มาจบที่ใช้เงินภาษีไปจ่ายครับ
คุณผู้ชมทุกท่านครับใครที่ชอบ Daily Topics นะครับติดตามทั้งแบบรายการสดแล้วก็คลิปใน TikTok นะครับและอยากสนับสนุนพวกเรานะครับตอนนี้เราต้องการ member เป็นจำนวนมากเลยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนของพวกเราด้วยการกดดอกจัน สี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็โทรออกนะครับแค่นี้คุณก็จะได้ร่วมสนับสนุนพวกเรากันแล้วนะครับ